จะอ่อมพวงไข่พี่น้อง เอาเครื่องมาให้ดูกันคร่าวๆ อันนี้ตำพริกแห้ง พริกสด หัวหอม ตะไคร้ เกลือ รสดี ตำไปเลย อืม ใส่สารพัดผักเด้อพี่น้อง อยากกินผัก เติม พริกตะไคร้หัวหอม เติมน้ำปลาร้าจ้ารสดีใส่ไปแล้ว เดี๋ยวค่อยใส่น้ำปลาอีกสักครู่ เรียกว่าเอามาเอามาคั่วให้น้ำข้าวมันแห้งก่อนนะพี่น้อง ให้มันสุกก็เติมน้ำ เรียกว่าให้น้ำข้าวมันแห้ง ให้น้ำมันมันออกไงหอมๆจักหน่อยนั่นแหละดีพี่น้อง มันจั่งบ่คาว ช่วงนี้ก็อยากใส่ลูกโดด ใส่พริกกะลงกะเหรี่ยงอะไรก็ใส่ไปเลยเด้อ โอ้ยอยากจามแล้ว แห้งจนกี่ใหม่แล้วใส่น้ำล้างครกพี่น้อง มันแซ่บของน้ำล้างครกนี่ล่ะ น้ำเปล่าเย็นเย็น ทยอยใส่ผักพี่น้อง ที่ว่าอันไหนมันเปื่อยยากหน่อยก็เอาลงก่อน เนาะพวกผักชีพวกอะไรเนี่ยผักอีตูผักแมงลักเนี่ยเอาลงทีหลัง ช่วงนี้เราก็ใส่ข้าวคั่วเพื่อความนัว นะ นัวกลมกล่อมชิมรสเรียบร้อยแล้วก็ มีอะไรล่ะต้นหอมผักชี แมงลักโหระพา วันนี้แมงลักมีนิดเดียว อ่ะ ก็ใส่ในสิ่งที่เรามี อืม ตบท้ายด้วยใบมะกรูดฉีกนะ อืม เพื่อความหอม ยิ่งขึ้น นะ เตรียมเสิร์ฟได้ อ่อมเครื่องในไก่ อ่อมพวงไข่ ใส่ผักที่มี ก็เป็นเมนู เรียกว่าเมนูสุขภาพก็ได้นะ สไตล์อีสาน ใส่ปลาร้า อ่อมสไตล์อีสานใส่ปลาร้าใส่ข้าวคั่ว เราตั้งใจจะกินนี่ผักกับไก่ เน้นๆ มาทานข้าวกับปาริดานะคะ อ่อมไก่ หอมหอมมัน เยอะอยู่นะข้าว ทำง่ายทำง่ายไม่ซับซ้อนนะ อยากห้อนอยู่จักหน่อยอยู่พี่น้อง อืม บาดลูกโดดมาเนี่ย เฮ็ดจั่งใดข้าวร้องกันเนาะ กึ๋น อืม กึ๋นพวงไข่ อืม อืม ลูกโดดก่อนนะ ป๊าดกึ๋นชิ้นใหญ่เลยปะ คำเดียวเลยเนาะ อืม ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อ กล้วยหอมทองไทยคือเก่าละเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกินเดี๋ยวค่อยกิน เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่มาเยี่ยมชมกันเนาะ ขอให้เพลิดเพลินนะคะ ทานข้าวอร่อยนอนหลับกันทุกท่านเด้อ อืม ก็ทำไม่ยากเนาะทำไม่ยากแค่ใส่ปลาลงปลาร้าใส่ผักชีใส่ผักแมงลักผักโหระพาอะไรลงไปมันก็อร่อยแล้วนะข้าวคั่ว อืม เป็นการแกงง่ายๆ อืม เราอยากใส่ผักอะไรเราก็ใส่ลงไป อือฮึที่มันจะกะว่ามันจะเข้ากันอ่ะเนาะ Thanks so much, my friend. Thanks for your support. See you next video. Have a nice day. Bye bye.